สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดดวงดีๆแบบนี้ค่ะ เปิดดวงชะตาราศีส่งท้ายความสุข ต้อนรับสิ้นปี เตรียมรับทรัพย์รับโชค ได้เงินก้อนโต เปิดดวงชะตาราศีส่งท้ายความสุข ต้อนรับสิ้นปี เตรียมรับทรัพย์รับโชค ได้เงินก้อนโต บางท่านจะได้รับของมีค่า บางท่านชีวิตพลิกผันดีขึ้นมาก ในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางต้องระมัดระวัง หมอเค้ก เค้ก The Magic โพสต์ในเพจ เผยถึงดวงชะตาราศี ส่งท้ายความสุข ต้อนรับสิ้นปี 66 เตรียมรับทรัพย์รับโชคส่งท้ายปี บางท่านจะได้รับของมีค่า บางท่านจะได้เงินก้อนโต บางท่านชีวิตพลิกผันดีขึ้นมาก แต่อย่าหลงระเริงให้ระมัดระวังการใช้เงิน มีมากต้องแบ่งไว้อดออม หรือลงทุนทำอะไรให้มีกำไรมากขึ้น เร่งสวดมนต์ ทำบุญให้เห็นผลไวๆยิ่งขึ้น สำหรับ 6 ราศีคือสิงห์เมษพฤษภตุลมีนกัน โดยทั้ง 6 ราศีส่งท้ายความสุข ต้อนรับสิ้นปี 66 เตรียมรับทรัพย์รับโชคส่งท้ายปี บางท่านจะได้รับของมีค่า บางท่านจะได้เงินก้อนโต บางท่านชีวิตพลิกผันดีขึ้นมาก แต่อย่าหลงระเริงให้ระมัดระวังการใช้เงิน มีมากต้องแบ่งไว้อดออม หรือลงทุนทำอะไรให้มีกำไรมากขึ้น เร่งสวดมนต์ ทำบุญให้เห็นผลไวๆยิ่งขึ้น ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ